เมื่อเช้านี้คนถ่ายอยู่ อืมอืม
หอม ฮะ
อืมคะแนนคะแนน
จะเป็น
อืม
แป้งอันนี้เหม็นดี
อืม
คือหอมใช่ปะ
เพิ่นมาหอมคิดอันนี้เพิ่นชิว
ติ โอ้ขอยว่าแป้งไหม้ซะนะ
เพิ่นอยากได้แต่อันเพิ่นอยากได้แต่แป้งของเพิ่นนั่นสีแดงๆแป้งของอัน
โทรศัพท์ สอนไม้จังค่ะ
ลูกสาวมันซื้อมาให้เพิ่นบ่มักจักอันเพิ่นหิว
เสร็จออก จ้ามือไม้จังอันนี้ มันหอม
มันสิหอมบ่แม่นกินขนมเนาะ
แต่กินแม่นอย่างวุ่นแป้งแค่ก็ได้
โคใช่ไหมอยู่
แม่แค่ก็เอาขนม
เนาะ โคกบไหมเนาะ
อืมขนมเครื่องใส่ขนม
ที่ทำไม
หมู
โคกบไหม
โอ้มาอยู่นำผู้หนึ่งก็บ่ได้เฮ็ดผู้หนึ่งก็เฮ็ดไป
เนาะ เฮ้ยไผสิอยากมาเจ้าของว่าดูดู
กบใส่ให้มันหอม
จากว่าอีหยัง
เดี๋ยวมันแสบตาได้ย้ายผงไป
สิแซ่บ
เพราะว่าเจ้าแล้วบ้านพระเจ้าจมเจ้าล่ะ สู้ๆเฮามื้ออื่นนี่ เจ้าจะค่อยสิซื้อมาดอกให้บ่ครบ ใส่เห็นกระดิ่นน่ะเนาะเขาจี้เนาะ มันได้หลายอยู่แต่บ่แห้งละ21บ่แห้งล่ะ มันบ่ ป่วนค่อยคือเก่าเด้เพิ่นว่าป่วนแฮง
จังหอม เสร็จ